บรึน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 เอียด ถึงแล้วทุกคน เอาละที่นี่คือ ดินแดนแห่งสวรรค์ ตีตะลิติตีตะลิติตีตะลิติตีเออเป็นยังไงบ้างทุกคน โอ้โห น้ำน่าเล่นมากเลยนะเนี่ย จึ๊บ ว้าว น้ำที่นี่เย็นสุดๆไปเลย ไม่ได้เล่นทะเลนานแล้วนะเนี่ย โอ้โห สดชื่นมากๆเลยทุกคน ว้าว น้ำก็ใสสะอาดด้วยนะเนี่ย ในน้ำมีปลาในนาก็มีข้าว โอเค ไปเล่นอย่างอื่นกันดีกว่าทุกคน เล่นแบบนี้ได้ไหมซูซี่ฮะในแบบนี้มีดาบด้วยเหรอเนี่ย โอเค มาเจอกันหน่อยน้ำชา นี่ไงเออ ใน <laughs> ที่สุดก็ตายแล้ว นี่ ตรงนี้ด้วย ฮ่าไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง N N B ใช่แล้ววันนี้เราจะมาสร้างบ้านกันใน map Super Beach House Tycoon นั่นเองนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้เราได้ทำการซื้อเครื่องผลิตเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ มีเงินในกระเป๋าทั้งหมด หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด นั่นเอง เดี๋ยวดูซิว่าซื้ออะไรได้บ้างอ่ะ มุมนี้ซื้อหมดแล้วเนาะ แล้วก็นี่พื้นบ้าน สิบห้า เหรียญ อ่า เรียบร้อย ว้าว ได้พื้นบ้านมาแล้วทุกคน เอ๊ะ ด้านนี้ อ่า ด้านนอกเอาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่านะคะ ทางนี้ทางนี้ นี่ ซื้อโซฟาลงไปเลย อ่า ลองนั่งดูหน่อยสิ ว้าว นุ่มตูดสุดๆไปเลย <laughs> โอเค สามารถมองดูทะเลได้ด้วยเนาะทุกคน เอาละ อ่า ไฟ ห้าสิบ เหรียญนะคะ เดี๋ยวทำการซื้อไฟด้วยเนาะ อ่า แล้วก็พื้นห้องครัว โอเค ได้มาแล้ว ว้าว นี่ไง โต๊ะกินข้าว โอเค ว้าว ได้ชุดโต๊ะกินข้าวมาแล้ว แล้วก็มุมนี้ด้วยนะคะ โอเค เรียบร้อย อ่า ด้านหลัง ด้านหลัง อ๋อ เป็นพื้นห้องน้ำ อ่า แล้วก็มีซิงค์ แล้วก็ชักโครกนั่นเองอะ โอเค ว้าว ได้ชักโครกมาด้วย ขอนั่งหน่อยนะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ ลืมเปิดฝาทุกคน เออ นี่ นี่นั่งไปแบบไหนเนี่ย ฝาไม่เปิดอ่ะ ซูซี่ เอาใหม่ดีกว่า ปูด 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 อ่า นี่คือจรวดในการตดนะคะทุกคน <laughs> ปิดฝา โอเค เรียบร้อย อ่า ล้างมือ เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วจะต้องล้างมือเนาะทุกคนเนาะ โอเค เดี๋ยวนะ ทำไมล้างมือไม่ถึงเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงดิ โอเค ล้างมือไม่ได้ก็ให้อ่าห่วงยางกินน้ำไปก็แล้วกันเนาะอ่าเดี๋ยวมาซื้อของเพิ่มกันดีกว่านะคะ ตังเหลือเยอะเลยนะคะเนี่ยอ่า front door เนาะประตูหน้าบ้านนะคะ โอเคเรียบร้อย แล้วก็อ่าด้านในสามสิบเหรียญ ตังยังเหลือเยอะนะคะงั้นก็ซื้อให้หมดเลยเนาะอ่าเรียบร้อย มุมนี้ด้วย ว้าว โอ้บันได โอ้เราได้ชั้นสองแล้วทุกคน โอเคอ่าเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนดีกว่าเนาะ ว้าว พื้นชั้นสองสี่ร้อยอ๋อเดี๋ยวนะ ลืมดูอะตังเหลือร้อยเก้าสิบแปดนะคะ งั้นลงไปเก็บตังค์ดีกว่าเนาะ โอเคออกมาเก็บตังค์นอกบ้านเลยอ่ะ โอ้ my god ตังค์ได้น้อยมากๆ เดี๋ยวไปอัปเกรดตังค์ดีกว่านะคะ มีห้าร้อยอ่า อัปเกรดสี่ร้อยไปเลยเนาะ เรียบร้อย ได้มาแล้ว เดี๋ยวที่เหลือค่อยมาซื้อต่อนะคะอ่ะมีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมเหรอเนี่ย สวัสดีซูซี่ ตังค์เธอถึงไหนแล้ว เออ คือฉันไม่มีเวลาว่างมาคุยกับเธอนะนะ คือตอนนี้ฉันต้องทำการเก็บตังค์ก่อนน่ะ จะบอกว่าตังค์ฉันได้น้อยมากๆเลยอ่ะ โอเค ตอนนี้เรามีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมนะคะทุกคน แต่ว่าเราจะต้องทำการเก็บตังค์ ไม่มีเวลาสนทนากับเธอหรอกนะยายหัวม่วง <laughs> โอเค เดี๋ยวทำการเก็บตังค์ก่อนนะคะ เรามีท่าในการเก็บตังค์ด้วยทุกคน นี่มันจะช่วยให้เรานะคะ ไม่ต้องกระโดดบ่อยๆเนาะ ใช้ท่าในการเก็บตังค์นั่นเองอะอะจืบนั่นท่าเก็บตังค์ที่สุดยอดของเธอใช่ไหมซูซี่ ฉันนึกว่าไส้เดือนโดนน้ำร้อนลวก
Fight me, tough guy.
Two thousand years later.
โอเค รู้สึกว่าตอนนี้ซูซี่จะเต้นจนเหนื่อยนะคะทุกคน <laughs> เราจะต้องเติมตังค์ซะแล้ว อ่า เรียบร้อย เอ้า น้ำชา โอ้โห เต้นนานจนเพื่อนตายเลยนะเนี่ย <laughs> โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าตังค์จะไม่พอนะคะทุกคน เดี๋ยวเราทำการซื้อเพิ่มดีกว่าเนาะ โดยการทำเงินสองเท่านั่นเองนะคะทุกคน double cash นั่นเอง แล้วก็ซื้อตังค์เพิ่มอีก สองหมื่นห้าพัน โอเค ตอนนี้ตังค์ไม่พอนะคะทุกคน ตอนนี้ได้เวลาซื้อของหลังบ้านกันแล้วทุกคน นี่ไง แคมป์ไฟ สองพัน เรียบร้อย ว้าว ได้พื้นที่แคมป์ไฟมาแล้วนะคะ นี่กองไฟของเรา สามพัน นะคะ โอเค อ่า ได้กองไฟมาเรียบร้อยแล้ว ว้าว โอเค จุดไฟด้วยนะคะ อ่าฮะ ด้านหลังของเรา ซื้อเพิ่มเลยเนาะ สองพันห้าร้อย อ่า ตอนนี้ได้ที่นั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน โอเค นั่งแคมป์ไฟดีกว่า อ๋อ มีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมด้วยอ่ะ ว้าว ปังคุงมาทุกคน มาเลย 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 นี่ ฉันมีแคมป์ไฟใหม่ด้วยนะ อ่า นั่งเลย นั่งเลย โอเค ไฟร้อนๆเลยนะเนี่ย เฮ้อ สวยไหมล่ะ โอ๊ะ เฮ้ย รถใครอ่ะ อ๋อ รถยายหัวม่วงนั่นเองอะ <laughs> ไปขับยังไงเนี่ย ลงทะเลไปขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย น้ำชา บ้านของฉันมีแคมป์ไฟด้วยนะ โอ้โอ ด้านนอกบ้านของเรา อ๋อ เก้าอี้ชายหาดนั่นเองอะ ว้าว ได้สีแดงกับสีเหลืองมาด้วยนะคะเนี่ย โอเค นั่งได้ป่ะ นั่งได้ป่ะ อ้าว รู้สึกว่า มันจะนั่งไม่ได้นะทุกคน <laughs> โอเค เฮ้ย ด้านนี้มีให้ซื้อด้วยอ่ะ อ่า เฮ้ย สุดยอดทุกคน โอ้ มีสปอนโบ๊ทลงด้วยอ่ะ ตรงนี้สามารถซื้อเรือลงกับอ่าทะเลของเราได้นะคะทุกคน โอเค โอเค สี่พัน สี่พัน ตังค์ไม่มี เดี๋ยวรอแป๊บนึง ไปเอาตังค์ก่อนนะทุกคน มาแล้ว มาแล้ว ได้ตังค์มาแล้ว โอเค ในแมปนี้กดชิปวิ่งเร็วได้ด้วยนะคะ เอาละ ซื้อเลย เรียบร้อย ฮ่า ในที่กดเรือลงแล้วนะคะ เออ โอ้โห หนึ่งหมื่น cash ทุกคน โอ้ unlock นะคะ โอเค โอเค อ๋อ เจตสกี สองหมื่นห้าพัน โอ้ แพงมากๆเลยทุกคน โอ้ เรือยอชต์ หนึ่งล้าน โอเค ตอนนี้เรามีขี้ปะติ๋วหนึ่งก็เอาเรือธรรมดากากๆไปก่อนนะทุกคน <laughs> เรือยอชต์มันแพงมากๆเลย เฮ้ยเฮ้ยทุกคน ทุกคนนั่งแล้วเหรอ รอด้วยสิ เฮ้ย ชึบ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวให้ปังคุงขับเรือดีกว่านะคะ โอเค ไปเลย ไปเลย ไปเลยโห รอดปะเนี่ย มันจะรอดไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยว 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 เดี๋ยวฉันขับเองดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราเป็นคนขับดีกว่านะคะ อ่า นั่งดีๆ นั่งดีๆ ทุกคน ฉันจะพาไปเที่ยวบนเกาะนี้ โอเค เดี๋ยวพาเพื่อนเที่ยวกันดีกว่าเนาะ อ่า เรือบังคับยากนิดนึงนะคะทุกคน ไปด้านนี้เลย ไปด้านนี้เลย บึนบึน บรึนบรึนบรึน โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  โอ้ โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันค้างทุกคน มันค้าง นั่งดีๆ นั่งดีๆ ทุกคน ใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งตกตื่น <laughs> เดี๋ยวนะ ทำไมเรือบังคับยากแบบนี้เนี่ย โอเค เดี๋ยวจะพาเพื่อนขึ้นด้านหน้าของเราตรงนี้เนาะ นี่มันมีทางให้เรือขึ้นนะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อะไรเนี่ย แป๊บหนึ่งนะทุกคน มันบังคับยากมากๆเลยอะ เดี๋ยวรอเพื่อนมาก่อนนะคะ ซูซี่เธอทำกับฉันแบบนี้ได้ไงอะ สำลักน้ำใช่ปะ <laughs> โอเค ไปต่อไปต่อ นี่มันมีทางขึ้นให้กับเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปขึ้นกันเนาะ โอเค โอเค ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวตั้งลำ <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวดิ ทำไมเรือมันเป็นแบบนี้เนี่ย เออ ฉัน ฉันรู้สึกว่าน้ำเข้าจมูกนะซูซี่ โอ้ ขอโทษด้วยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ตั้งลำก่อน ตั้งลำก่อนเพื่อนๆ เอ้ย เอ้ย อีกนิดเดียว เอาละได้ละได้ละได้ละ โอเค บึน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  บรึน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  บรึน บรึน มันไม่ขึ้น <laughs> มันไม่ขึ้นทุกคน <laughs> ยืนดีๆสิ โอเค จะพาไปด้านนู้น <laughs> โอเค ตอนนี้เพื่อนๆ เพื่อนๆตกเรือจน จนน่าจะสำลักน้ำแล้วนะคะเนี่ย เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปที่นู่นกันเนาะ โอเค ยืนดีๆ ยืนดีๆนะทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่าเรือของเราจะส่ายนะคะเนี่ย มันบังคับยากมากๆเลยอะ เอาละ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ถอยหลัง ถอยหลังก็ไม่ได้เนี่ย <laughs> ทุกคน โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห ทิ้งเพื่อนเลยเหรอเนี่ย เอาละทุกคนไม่ต้องตื่นเต้นนะ อย่าตื่นตระหนกยืนดีๆ เดี๋ยวฉันจะพาไปแล้ว วุ้น บึ้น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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห น้ำชากระเด็นเลยทุกคน บึ้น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  โอเค รู้สึกจะไม่ไหวแล้วนะคะเนี่ย <laughs> พอแล้ว น้ำชากระเด็นไปนู่นแล้วทุกคน โอเค ฉันว่าฉันคงไม่ใช่นักขับเรือที่ดีแล้วล่ะนะ หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว เดี๋ยวเรามาครัวกันดีกว่าเนาะ ตอนนี้เรามีแก๊สแล้วนะคะทุกคน โอเค เปิดเตาเลย เดี๋ยวไปเอาของในตู้เย็นมาอุ่นกินกันดีกว่าเนาะ อ่า เออตู้เย็นเปิดไม่ได้ทุกคน ทำไงดีอ่ะ ฉันหิวข้าวมากเลยนะ นุ้ย <laughs> เธอทำข้าวให้ฉันได้ไหมอ่ะ ข้าวทิพย์ก็ได้อ่ะ โอ้ ข้าวทิพย์สุดยอดมากเลยอ่ะ ขอบคุณนะยายนุ้ย ที่หลังบ้านของเรานะคะ มีของสุดยอดอยู่ด้วยทุกคน นั่นก็คือ water slide นั่นเองนะคะทุกคน ว้าว ดูสิ สไลเดอร์น้ำนั่นเองอะ โอ้โห สวยแล้วก็สูงมากๆเลยนะคะทุกคน ไอ้สวยๆอะไรสวยๆ ขอดูหน่อยสิ ชึบชึบ ว้าว สไลเดอร์น้ำ ตื้อตะเลตื้อตื้อตะเลตื้อตื้อตะเลตื้อตื้อ เอ้า ปังคุงมาแล้ว ไปเล่นสไลเดอร์น้ำกัน โอ้โห น้ำชาไปก่อนเพื่อนเลยนะเนี่ย เฮ้ย ไปด้วยดิ ไปด้วยดิ ชึบ ว้าว โอ้ตุ๋ม <laughs> เดี๋ยวนะ ทำไมไปชนตูดไปชนหัวกันแบบนี้เนี่ย โอเค โอเค เอาละสนุกมากๆเลยวันเนี้ย อ่า น้ำก็เย็นมากๆเลย อ่า ฉันสร้างบ้านใกล้จะเสร็จแล้วนะทุกคน ขึ้นไปดูบ้านฉันกันดีกว่า ไปเอาเร็วเข้า เอาละเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ชอบกับคลิปนี้กันหรือเปล่าคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยเนาะ แบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ เอาละสำหรับวันนี้ พี่นุ้ย น้ำชา แล้วก็พี่ปังคุงนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะทุกคน บ๊ายบาย อ่า ใครอยากจะเล่นเกมนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะคะ ไปแล้วจ้า